ความโหดร้ายคือพี่น้องทำลายกันเองอริสโตเติล อดัมเวิร์ด นโปเลียน of crime. The extreme cruelty is brotherly jeopardy. Aristotle, Adam Worth, Napoleon of Crime. พูดซะยาว เดี๋ยวก็คุยเรื่องนี้ก่อนก่อนจะคุยอันต่อไป อดัมเวิร์ดนี่คือนักแต่งนิยาย อาชญากรรมที่ดังมากฮะเขา ในด้านคนที่ชอบอ่านหนังสือคือหนอนหนังสือเราก็เรียกท่านว่า Napoleon of Crime ก็คือ a criminal mastermind เปรียบเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์เหมือนนโปเลียน ก็เลยเอามาพูดว่าความโหดร้ายคือพันธะที่สุดก็คือพี่น้องทำลายกันเอง ก็นี่เป็นเรื่องที่น่าสนใจก็พูดเฉยๆให้ท่านทั้งหลายคิดเอาคิดว่ามันควรจะเป็นยังไง อีกเรื่องนึงที่ จำเป็นต้องคุยก็อยากให้เรา มีความรู้สึกดีๆต่อกันก็ แม่ชีเทเรซาพูดไว้ว่า Every time you smile at someone, it is an action of love, a gift to that person, a beautiful thing. Mother Teresa ก็เครดิตคุณซีรีนะฮะ Every time you smile at someone, it is an action of love, a gift to that person, a beautiful thing. ทุกครั้งที่คุณยิ้มให้กับใครคนหนึ่งมันคือการกระทำการแสดงออกของความรัก เป็นของขวัญให้กับบุคคลผู้นั้นและเป็นสิ่งที่งดงามมาก แม่ชีเทเรซา อาคารที่388นะฮะ ก็ ลงวันที่20 เดือน 12 ปี 2557 ก่อนจะขึ้นเรื่องสวัสดี salutation พี่น้องเราทั่วทั้งโลก ก็ขอคุยเรื่อง หลายๆคนที่มาแล้วก็มีปัญหาที่ต้องคุยกัน ก็เรื่องเกี่ยวกับการเจ็บป่วยซึ่งน่าเห็นใจเพราะว่ามันไม่มีทางออกจริงๆบางคนก็ไม่รู้จะไปหาหมอที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณป้าแดงซอนย่าก็บริจาคมา รู้สึกจะ50 บาทก็โอเคฮะ ก็คุณนิดก็ให้มา คุณนั่น50 บาทคุณนิดก็ให้มา1,000ก็ขอบคุณนะครับที่ประกาศออกให้แล้วส่วนคุณนิดเขาก็มีปัญหา ของเขานี่น่าสนใจมากนะฮะ ทีนี้ให้ผมพิมพ์เข้ามาหลังไมค์ให้ผมติดพิมพ์ตอบผมพิมพ์ไม่ไหวมันยาวเหลือเกินคนถาม 2-3 คนนี้เนี่ยยาวบางคนก็ไม่ได้บริจาคอะไรแต่มาถามเฉยๆก็ยินดีที่จะตอบนะเพราะเรื่องพวกนี้เนี่ยเรามองว่าไม่มีอะไรแต่มันจริงๆเนี่ยมันคืออาจารย์ของเรานะ การที่มีคนไข้นี่คืออาจารย์ของผมไม่ใช่หมอนะ แต่ว่าเขาก็มาถามผมเพราะเขาคงไม่มีทางออกอ่ะ ก็หาหมอแล้วมันไม่หายแล้วจะทำไง เขาบอกว่าเขาอะ สูง160อายุ60ถึง62กิโลอายุ53นะครับ เขาก็บอกว่าคือเขากินส้มกินมะนาว กิน มะขามเปียกน้ำส้มหมัก ก็เป็น เข่าขวาจะบวมประมาณ1อาทิตย์จะหายปวดเมื่อยมาก นะฮะ ผมต้องถามก่อนว่าอย่างนี้กินด้วยกันไม่ได้นะ ส้มกับมะนาวนี่กินด้วยกันไม่ได้นะต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ถ้าส้มกับมะนาวกินด้วยกันไม่ได้หมายความว่ามะขามเปียกก็กินด้วยกันไม่ได้นะน้ำส้มหมักก็กินด้วยกันไม่ได้เหมือนกันคือคุณกินส้มกับมะนาวพร้อมกันไม่ได้นะ ไม่ได้ต้องทิ้งห่างวันนี้กินส้มพรุ่งนี้กินมะนาวนะ เพราะว่าเขาห้ามกินด้วยกันเขาห้ามกินด้วยกันมันมีกรดที่สูงมากแล้วก็เชื่อว่ามันมีกรดสูงมากที่ทำให้เกิดลักษณะการว่าคุณบวมประมาณนั้น ผมไม่ทราบว่าคือคำถามแรกว่าคุณกินด้วยกันหรือเปล่า ถ้าคุณกินส้มวันหนึ่งแล้วทิ้งไป 4-5 ชั่วโมงมากินมะนาวนี่โอเคแต่คุณกินส้มพร้อมกับมะนาวนี่ไม่ได้ในโลกไม่มีใครกินได้นะครับ มันเป็นของแสลงต้องห้าม แล้วก็ ส้มมะนาวมะเขียมมะขามเปียกน้ำส้มสายชูหมักก็กินด้วยกันพร้อมกันไม่ได้เหมือนกันตรงนี้คือเรื่องหนึ่ง กินแล้วเข่าบวมและปวดเนี่ยเพราะมันมีกรดไปที่อยู่ตรงนั้นแต่นี่ว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยทำไมมันปวดเมื่อยมากเนี่ยตรงนี้ก็คือมันปวดเมื่อยเพราะอะไรหนึ่งมันอาจจะมีพังผืดสอง ผมไม่รู้ว่าคุณมีอุบัติเหตุอะไรมาก่อนหรือเปล่า สมมติถ้าคุณนิดมีอุบัติเหตุอะไรมาก่อนแล้วไม่เล่านี่ตอบไม่ได้ แต่วิธีที่บวมน้ำเนี่ยคิดว่ากล้ามเนื้อตรงนั้นข้อต่อหัวเข่ามีปัญหา ก็ลองนะฮะลองคือปกติปวดไหมเป็นไหมเป็นได้สองลักษณะที่จะทำลักษณะที่หนึ่งก็คือ ลองเอาน้ำส้มสายชูมากลั่นที่ใส่ก๋วยเตี๋ยวคุณชุบน้ำขนมปังแผ่นไปโปะ ไม่จำเป็นต้องปวดตอนปวดก็ได้ลองโปะดูแล้วพันดูว่ามันจะละลายหายไหมพันสักวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงก็ได้ชั่วโมงก็ได้พันทุกวันสัก 2-3 วันมันดีขึ้นไหมนั่นประเด็นหนึ่งประเด็นที่สองเนี่ย ค่อยมาว่ากันเพราะว่าคุณติดต่อผมหลังไมค์ได้ค่อยมาว่ากันว่าถ้าน้ำส้มสายชูหมักมันพันแล้วมันไม่ดีขึ้น คือ ถึงไม่ปวดก็พันเพราะมันอาจจะมีพังผืดก่ออยู่ตรงนั้นพอคุณพัน เอาไว้เนี่ยแล้วพังผืดมันหายหมดคุณกินน้ำส้มมะนาวนี่มันอาจจะหายก็ได้อาจจะหายก็ได้ เอาละมาคนนี้นี่น่าสนใจเลย โรคนี้เนี่ยคนจีนรู้จักคนจีนรู้จักในโลกนี้แต่คนไทยไม่เคยรู้อ่ะพวกหมอปัจจุบันนี่ไม่รู้เรื่องเลย คือคุณอุสาเนี่ยก็มาผ่านทางคุณวีเขาบอกว่าเขาเจอลมเพชฌฆาตทำให้ ตัวเขาเย็นเจี๊ยบไม่มีแคลอรี่นะ เราต้องคุยคำว่าแคลอรี่นี่คืออะไรแคลอรี่นี่คือการที่น้ำ1 องศา เซนติเมตร 1 องศาไอ้ การที่น้ำ1องศาเซนติลิตรคือสี่เหลี่ยมเล็กๆเท่ากับเซนติลิตรเล็กๆ1 ลิตรมี1,000 เซนติลิตรนะ1องศาเซนติลิตรร้อนขึ้น1องศาเซลเซียสร้อนขึ้นนั่นคือ1แคลอรี่นะ เรากินอะไรเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นการออกซิเดชันสร้างแคลอรี่ เอาแคลอรี่เนี่ยไป เอาไอตัวออกซิเจนที่มีบวกมีขั้วบวกขั้วลบคือ oxidant ก็คืออนุมูล เอาไปเลี้ยงทั้งตัวซึ่งอนุมูลทุกตัวเนี่ยมันจะต้องมีขั้วบวกขั้วลบ ในร่างกายเราทั้งหมดทุกสัดส่วน DNA เลยจะมีอนุมูลซึ่งมีขั้วบวกขั้วลบถ้าหายไปตัวหนึ่งยุ่ง หายไปตัวหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่ตัวที่หายเนี่ยก็คือไอ้ตัวลบ ไอ้ตัวบวกอยู่ พอมีตัวบวกไอ้อนุมูลตัวที่ไม่มีตัวลบเป็นคู่มันวิ่งไปเจอตัวไหนมันจะไปลากเอาตัวลบ ไปแย่งเข้ามา พอแย่งเข้ามาปั๊บไอ้ตัวนั้นหายไปมันก็ไปแย่งตัวอื่น ถ้ามีอนุมูลซึ่งมีบวกตัวเดียวแล้วไม่มีลบเยอะๆมันจะแย่งกันหมดทั้งร่างกายเลยและร่างกายมันจะฟังก์ชันนิ่งไม่ถูกต้องทำงานไม่ถูกต้องผลที่สุดร่างกายแม่งเซ็ง พังชิบหายหมดเพราะอะไรเพราะว่าแม่งวันๆมึงทำหาเลยมานั่งแย่งไอ้ตัวขั้วบวกขั้วลบอยู่ในออกซิเดชันในระบบการหายใจซึ่งสร้างออกซิเดนตัวอนุมูลขึ้นมา ปัญหาของเขาเนี่ยก็คือ นี่แหละคุณนิดนี่คุณเจอเต็มๆเลยก็คือautoimmune disorder ก็คือลูปัสนี่คือ SLE คือเป็นลูปัสชนิดหนึ่งซึ่งอธิบายไม่ได้คนสมัย หลังก่อน20 ปีที่แล้วอธิบายไม่ได้นะเรื่องพวกนี้อธิบายมันไม่ได้ว่ามันคือโรคอะไรอย่างพุ่มพวงเนี่ยอธิบายไม่ได้คือโรคอะไรผมไม่รู้จริงๆมันไม่ได้เป็นอะไรหรอกไอ้ภูมิคุ้มกันมันทำงานผิดพลาด มันผิดพลาดแล้วมันซ่อมร่างกายตัวเองไม่ได้เลยเพราะว่ามันไม่รู้เรื่องมันมั่ว ท้ายสุดเนี่ยมันก็ไปเกิดที่คนจีนเรียกว่าบ่อขี่คนจีนเรียกบ่อขี่หมายถึงว่า คนอยู่ดีๆเนี่ยความดันมันจะตกมากแล้วไม่สามารถสร้างแคลอรี่คือระบบภูมิคุ้มกันระบบย่อยอาหารไม่สามารถสร้างแคลอรี่ให้กับตัวเองได้และเกิดลักษณะตัวเย็นเจี๊ยบรักษายากมากส่วนใหญ่ตายนะส่วนใหญ่ตายก็โชคดีที่ว่าเขา พออย่างนี้ปั๊บเขาเรียกว่ามันจะเป็นโรคเหมือนตะคริวอ่ะ คือมือไม้อ่อนไม่มีแรงเลยแล้วก็ปวดเมื่อยไปหมดเลยแล้วก็ไม่รู้จะแก้ไงเขาก็นวดไอ้นวดช่วยได้นั่นแน่นอน ลองง่ายๆนะคุณอุษาลองตอนนี้ก็หาหมอมาแล้ว <laughs> บอกว่าเนาะให้นอนอยู่บ้านคุณลองทำไข่ดองกินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วเนี่ยเส้นมันจมเส้นมันจมเพราะว่าคุณไม่มีกล้ามเนื้อ คุณไม่มีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อมันคุณไม่มีอะไรที่ไปสร้างกล้ามเนื้อคุณเลยคุณต้องกินบำรุงเยอะๆกินโปรตีนเยอะๆโอเคนะครับคุณอุตสาก็ลองไปกินไข่ดองเริ่มต้นกินวันละใบ ไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยปรับปรุงตัวเองโรคอย่างนี้ไม่มีทางรักษาทีเดียวหายนะใจ มหัศจรรย์5 วัน 7 วันแล้วโอ้โห ยากครับยากโรคที่เกี่ยวกับพวกลูปัสพวก SLE นี่เหมือนงูสวัสด์งูสวัสด์นี่ก็ใช่นะ เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่างูสวัสด์คือลูปัสนะ แล้วภาษาทางแพทย์รุ่นใหม่เนี่ยก็เลยเรียกว่า autoimmune disorder ก็คือการทำงานของคือยกตัวอย่างง่ายๆไอ้ภูมิคุ้มกันเราเนี่ยมันจะทำงานตามปกติอะแต่ว่าพอมีพิษเข้ามามันก็จะส่ง อะไรเขาเรียก ไปบล็อกมันจะส่ง เขาเรียกแอนติบอดีไปบล็อก คืออะไรที่มันผิดปกติร่างกายมันส่งแอนติบอดีไปบล็อกเอาไว้บล็อกเสร็จแล้วมันจะปล่อยเม็ดเลือดขาวเนี่ยไปฆ่า แต่นี้บางทีเนี่ยมันไม่ได้มีพิษเลยแต่ไอ้แอนติบอดีมันเพี้ยนเพราะตัวภูมิคุ้มกันมันไม่แข็งแรงมันส่งไปบล็อกเฉยเลยบล็อกอะไรบล็อกตัวที่ดี ร่างกายส่วนที่ดีมันก็ไปบล็อกพอมันไปบล็อกปั๊บมันก็ส่งเม็ดเลือดขาวไปเลย ไปทำลายทั้งนั้นมันไม่รู้ไอ้นั่นคือคนดีนะไปบล็อกเหมือนอย่างผมเนี่ยเหมือนอย่างบรรพตเนี่ยถ้าเป็นคนดีแล้วอยู่ดีว่าทางฝ่ายรัฐบาลเราเชียร์รัฐบาลเราเชียร์พระบรมเราเชียร์เสียแต่อยู่ดีรัฐบาลบอกไอ้บล็อกไอ้บรรพตเนี่ยมันตลกไปนะมันก็คืออย่างนั้นเรื่องเดียวกันสุดท้ายนี่พังชิบหายหมดใครพังก็มึงพังกูไม่พังอ่ะ กูก็เลิกก็แค่นั้นอ่ะนี่คือเรื่องเดียวกัน ก็สามเรื่องที่ต้องคุยก็น่าสนใจก็วันนี้ก็10 นาทีเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับไอ้กิ้งกังกิ้งกังเดี๋ยวเอามันออกไปก่อนปวดหัว คือมันมีหลายเครื่องการสื่อสารหลายระบบในห้องนี้ แล้วก็พอดีเรามาใช้เพราะเราต้องการข้อมูลแต่ละเครื่องมาปนกันอยู่บนโต๊ะเดียวกัน พอมันกิ้งกังกิ้งกังเนี่ยมันเอ็นนอย มันรบกวนความรู้สึกในการพูดจิตวิญญาณการพูด ก็วันนี้ก็เริ่มต้นเหนื่อยเหนื่อยก็กราบนมัสการหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ทั่วทั้งจักรวาล แล้วก็มาบุญใดกุศลใดท่านทั้งหลายและผมได้สร้างมาด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ใจ ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ก็ผู้ที่ตกตายในการสนับสนุนประชาธิปไตยไม่ว่าเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์เดรัจฉานเนี่ย ก็ขอให้ดวงจิตวิญญาณเหล่านั้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลตกทุกข์ขอให้พ้นทุกข์ มีสุขขอให้มีสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ก็ สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักประชาธิปไตยทั่วทั้งโลก ก็ขอให้ สวัสดีคนแรกก็คือแกดา นี่กำลังทำอยู่นี่ก็มีสาวสวยท่าน จะบอกว่าไปหาพระจงพระจันทร์อะไร ฟังแล้วก็งงอยู่ว่าไงผมไปหาพระจันทร์หรือพระอังคารเนี่ยเดี๋ยวเลยมาว่ากันว่าพระจันทร์พระอังคารกำลังปวดหัวอยู่คุยก็พอมาปุ๊บ สาวคนนี้ก็รูปสวยเชียวเราไม่รู้ตัวจริงสวยจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้พอพูดทีไรก็เราก็ปังอะเพราะเราเป็นคนหลงคนสวย นี่เราไปถึงไหนวะอ๋อ คุณอนงรัตนาคนสวยที่แคนาดาแล้วมาสวัสดี ในแคนาดาทั้งหมดสวัสดีอเมริกาเหนือทั้งหมดก็ คุณนิดคุณหน่อยที่เท็กซัสคุณลมที่แมริแลนด์คุณซิดอาร์เซโนที่ไอดาโฮกับแปรบาน แล้วก็คุณวิชิตามิสวิชิตานะตอนนี้ไปมิสเท็กซัสออสตินนะ แล้วก็มาทุกอาชีพในลาสเวกัสซานฟรานซิสโก LA สวัสดีอเมริกาทั้งหมดคุณกิตที่阿拉สกา ไปอเมริกาใต้ลิมาเปรูบราซิลอาร์เจนตินา เรามาแอฟริกาโจฮันเนสเบิร์ก แทนซาเนียอียิปต์อิสราเอล แล้วก็แถวทะเลใต้ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทั้งหมดคาซาบลังกาอะไรเอาหมดเลยแล้วก็สวัสดีทุกท่านไม่รู้มีคนไทยอยู่นะ เราก็ไปที่นอร์เวย์สวีเดนอังกฤษฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกสเดนมาร์กฟินแลนด์ เบลเยียมก็แดงพลัดถิ่นที่เบลเยียมแล้วก็ เนเธอร์แลนด์ก็ไปแล้ว แล้วก็มาสวัสดีที่เยอรมันเยอรมันก็มีคุณ หลานโอโฟอัลดี้คุณนิด คุณออนคุณหน่อยคุณโป่งนะแล้วก็มาสวัสดีสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็มาสวัสดีดูไบอาบูดาบีก็สวัสดีนายกทักษิณนะ and the gang ก็ พวกอะไรอ่ะ ตะวันออกกลางทั้งหมดแล้วมาสวัสดีอาเซอร์ไบจานมาสวัสดีจีน จีนก็ผู้สื่อข่าวจีนนักศึกษาจีน คนไทยที่อยู่ในเมืองจีนนะครับแล้วก็บรรพบุรุษเราที่สัวเถา ก็สวัสดีอากงอาม่าอาแปะเมืองเจกซิง แล้วก็อาเฮียอาซออาแจ้อาหมวยอาตีโซยตีตัวตี แล้วก็มาสวัสดีเกาหลีใต้สวัสดีญี่ปุ่นร้านแพตตี้ร้านการาเกะมาสวัสดีฮ่องกง ก็ฮ่องกงผมว่าฮ่องกงถูลู่ถูกังกันไปนะสุดท้ายก็ ฮ่องกงเสร็จแล้วก็มาสวัสดี ญี่ปุ่นฮ่องกงไต้หวันสวัสดีคนไทยในไต้หวันทั้งหมดนะครับแต่คนไทยในไต้หวันนี่เกือบจะ 90% ฟังบรรพตเรียกว่าทั้ง คนไทยในไต้หวันทั้งหมดนะครับ แล้วมาสวัสดีชาวพม่าชาวเวียดนามชาวลาวชาวเขมร แล้วมาสวัสดีชาวไทยเริ่มที่เชียงรายเชียงใหม่ลำปางลำพูน อุดรศรีสะเกษขอนแก่นหนองคายชัยภูมิสุรินทร์มุกดาหารเวียงป่าเป้านะฮะพิจิตรพิษณุโลก พิจิตรพิษณุโลกก็มีท่านหนึ่งซึ่งอยู่พิษณุโลกก็ จริงๆเนี่ย ท่านไม่บอกอยู่พิษณุโลกผมก็เดาออกนะ เดาออกเดี๋ยวจะคุยเรื่องจิตวิญญาณและการระลึกได้การรู้สึกตัวเองได้ว่าตัวเองเคยไปอยู่ที่ไหนมาเนี่ย เพราะว่าเคยมีเราผมเรียกตัวเองว่าเดจาวูคือ already seen เคยเห็นมาก่อน เช่นผมเคยเห็นอะไรในอยุธยามาก่อนเข้าไปแถวนั้นมันจะมีประสาทสัมผัสที่แปลกขนลุกสู้ซ่าชุนชัน ผมไม่เคยไปพิษณุโลกจนกระทั่งวันหนึ่งผมไปงานศพพี่น้องกันแถววัดท่าซุงเนี่ย ก็อยู่พิจิตรก็ไปพิจิตรผมก็ถือโอกาส ไปกับลูกกับเมียนะเขาพาขับรถขึ้นไปดูที่พิษณุโลกโอ้โหแม่เจ้า มันเหมือนกลับบ้านเก่าเลย ตลกมาก มีความรู้สึกว่าตัวเองคุ้นเคยกับจังหวัดพิษณุโลกมากแล้วก็ชอบไม่รู้เพราะอะไรนะทั้งๆก็ไม่ได้เจริญอะไรมากมายแต่ชอบถึงเป็นคนเคยอยู่เมืองเจริญนะไอ้ที่นั่นทุกอย่างมันดูเก่าแก่ทุกสิ่งทุกอย่างชอบไปหมด คือเข้าเมืองพิษณุโลกชอบไปหมด ก็มีความรู้สึกอยู่ลึกๆในใจว่าครั้งหนึ่งในอดีตเราคงเคยอยู่ที่นั่นคงเคยอยู่ที่นั่นนี่ก็มโนไปเรื่อยตามภาษาคนบ้านะ ไอ้นี่เราคุยกันไปถึงไหนเนี่ยโอเคแล้วมาถึงมุกดาหารสุรินทร์มุกดาหารหนองคายไปคายหนอง พิจิตรพิษณุโลก เวียงป่าเป้าก็แล้วมุกดาหารชัยภูมิสุรินทร์ก็แล้วบุรีรัมย์ มาแล้วก็มาลงมาทางใต้หน่อยก็มานครสวรรค์ปากน้ำโพกำแพงเพชรไปทางตะวันออกเลยไปโคราชสีคิ้วก็ลงมาที่แปดริ้ว แปดริ้วแล้วก็มา แปดริ้วนี่ก็หลานใส่ซิมแยมสยามแล้วก็มาพัทยาบาเบียบางแสน แล้วก็มาหัวหินมากรุงเทพ ธนบุรีก็สวัสดีอตูนแจ้ตัวเฮีย แอนเดอร์แกงที่ประชาชื่นสวัสดีคุณอเล็กซานเดอร์เคลลี่ แล้วก็ลงมาทางตอนใต้หน่อยก็มาที่ <coughs> ราชบุรีลพบุรี ชุมพรหลังสวนตรัง พัทลุง เกาะสมุยหลาน ที่เกาะสมุย ก็นครศรีธรรมราชนะก็สวัสดีบัดดี้เจ้าเก่าแล้วก็มาที่ภูเก็ต and the gang เนี่ยแล้วก็มาที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งมีคนฟังบรรพตเยอะมากสวัสดีชาวสุราษฎร์ด้วยนะครับเขาบอกฟังบรรพตเยอะมากแต่ว่าไม่กล้าแสดงออกก็เข้าใจความรู้สึกว่าจะไปสวัสดีมาเลเซียสวัสดีสิงคโปร์สวัสดีอินโดนีเซียคนไทยในอินโดนีเซีย ฟังบรรพตเยอะมากฟังมานานแล้ว5 ปีกว่าแล้วก็มาหลังใหม่มาเขาบอกเขารวมแก๊งกันฟังแล้วก็มาสวัสดีฟิลิปปินส์ สวัสดีพี่บิลลี่หรือแก๊งที่ออสเตรเลียและสวัสดีนิวซีแลนด์และสวัสดี South Pole แล้วก็ North Pole ก็สวัสดีทั้งโลกสวัสดี อะไรที่ก่อนเรื่องอะไรอิชิคิมารุผมจำไม่ได้เว้ยที่เรื่องของไอ้ บทเรียนที่อยู่บนเรือ Enterprise ที่บอกว่ายังไงก็ นี่อันนี้ก็ดีอันนี้ก็แม่ชีเทเรซาเหมือนกัน เกลนอิริก้าก็บอกว่าชีวิตเป็นเพียงความฝัน ก็ น่าสนใจนะชีวิตเป็นเพียงความฝันแล้วก็ฝันไปเรื่อย แล้ววันนี้ก็จากชีวิตเป็นความฝันคงจะให้เพลง เกี่ยวกับฝันก็ตกลงกับเมื่อวานไปกินอาหารญี่ปุ่นกินเสร็จวันนี้ผมการเมืองมีน้อยมากนะผมจะคุยการเมืองน้อยมากจะคุยเรื่องที่ผมตัวเองอยากจะคุย อยากคุยเลยก็คุยเส้นทั้งหลายไม่อยากฟังอยากฟังการเมืองก็ปั่นเร็วๆไปที่การเมืองแล้ว ก่อนที่จะ เข้าสู่ การเมืองก็ การเมืองนี่พูดเปิดอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะลองคุยนึกดูว่าผมจะคุยอะไรการเมือง การเมืองนี่ก็ต้องคุยย้อนหลังไปที่ชาวแล้วกรุงเทพก็เรื่องเริ่มต้นตั้งแต่เรื่อง ฝน ก้อนเมฆ ทีนี้ใครคือก้อนเมฆใครคือต้นไม้แก่ ท่านต้องคิดเองนะผมเป็นได้ทั้งฝนเป็นได้ทั้งต้นไม้แก่ แล้วก็ต้นไม้แก่ต้นนั้นก็ ยังไม่ตายนะเพียงแต่เขาเพียงจะมาบอกผมก่อนว่า รีบรดน้ำเขาก่อนที่เขาจะตาย ผมก็เลยต้องพาเขาไปรดน้ำรดน้ำท่านอย่าคิดว่าเรื่องสกปรกนะไม่ใช่นะฮะ คือมีเงินนิดหน่อยพาเขาไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง ก็เข้าใจเขาขึ้นมากขึ้นว่าเขาไม่ได้ต้องการ ให้ผมไป ทำตัวให้ร่ำรวย จะได้พาเขาไปกินนอร์มังดีพาเขา